หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องราวของคุณในวันนี้ค่ะ ถ้าใครที่เห็นไพ่ใบนี้ นั่นหมายความว่าในช่วงนี้คุณกำลังที่โฟกัสในเรื่องของการงานเป็นอย่างยิ่ง เราค่อนข้างมีความกังวลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะขมักเขม้นในการทำงานของเราในช่วงนี้มากๆ และสิ่งนี้จะนำมาให้เรานั้นจะต้องเลือกค่ะว่าในหลาย ๆ ครั้งการที่เราทำงานหรือตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีการตัดสินใจเลือกบางอย่าง บางอย่างถูกต้อง บางอย่างมันจะเกิดผลดีกับตัวเรา แต่บางอย่างมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จได้ หลาย ๆ ครั้งเราจึงจะต้องค่อย ๆ เลือกด้วยความระมัดระวังค่ะ คุณจะเจอเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจที่ทำให้คุณนั้นจะต้องใช้สมองและใช้ความรู้สึกในการเลือกมากๆ และเราจะเลือกสิ่งนั้นจากอะไร ให้เราเลือกสิ่งนั้นจากสิ่งที่เรารักค่ะ สิ่งนั้นที่เรารัก เราไม่รู้หรอกว่าเรารักอะไร แต่อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราใช้หัวใจในการนำทางค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่นั้นเราสามารถช่วยใครได้ สิ่งที่เราทำนั้นเราสามารถแก้ปัญหาให้กับใครได้ งานของเรานั้นกำลังช่วยคนได้อย่างไร จงเลือกทางนั้นค่ะ แล้วคุณจะพบกับคำตอบที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะในหลายๆครั้งการเลือกบางครั้งเราอาจจะได้บางอย่างที่เราต้องการ แต่ต้องแลกกับสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าในตัวเรา จงกลับไปมองให้เห็นค่ะว่า สิ่งที่คุณทำวันนี้มันให้คุณค่ากับใคร คุณให้โอกาสกับใคร และคุณกำลังให้ประโยชน์กับใคร ทำสิ่งนั้นจากหัวใจ และนี่คือทางออกที่คุณกำลังจะให้กับเรื่องราวนี้ค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณมีอะไรที่ต้องตัดสินใจแล้ว แล้วก็จงเชื่อมั่นในความรัก ความปรารถนาดีในตัวคุณนะคะ และลุยได้เลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ลองคอมเมนต์ให้ณฟังและแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ